สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าก้าวไกลประกาศรื้อกระทรวงดิจิทัลยุบศูนย์ Fake News เลิกบทบาทปิดกั้นสิทธิเสรีภาพทั้งหมด เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเพจ Facebook ของพรรคก้าวไกลนะครับได้มีการขึ้นข้อความประกาศเปลี่ยนกระทรวงดิจิทัลเปลี่ยนประเทศไทย โดยมีเนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับทำไม หลังจากที่รัฐบาลไทยพูดถึงนโยบายซิงเกิลดิจิทัล พูดมาแล้วไม่ต่ำกว่า10 ปี แต่ทุกครั้งที่ประชาชนต้องการจะรับสวัสดิการจากรัฐเนี่ย ยังจะต้องเดินทางไปที่หน่วยงานเพื่อกรอกข้อมูลใหม่ทุกครั้งนี่คือปัญหาเล็กๆที่เชื่อมโยงไปถึงปัญหาโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลที่สำคัญของประเทศไทย นอกจากการบล็อกเว็บไซต์แล้วเนี่ย พวกเราคิดถึงหน้าที่อื่นไม่ออกเลยแต่เรามองเห็นศักยภาพที่อยู่ในภารกิจของกระทรวงในการวางรากฐานอนาคตของประเทศอย่างน้อย 5 อย่างด้วยกัน 1 คือ Single Digital ID ทำให้บัตรประชาชนของเราใบเดียวหรือว่าเลข 13 หลักสามารถเชื่อมต่อฐานข้อมูลกันระหว่างหน่วยงานรัฐทั้งหมดขอรับบริการอะไรแค่ยื่นบัตรประชาชนหรือว่ากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถรับบริการได้ทันที แม้จะพูดกันมาแล้วหลายรัฐบาลนะครับแต่ผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงเนี่ยไม่มีความเข้าใจเทคโนโลยีเพียงพอ ทำให้ความคืบหน้าของโครงการยังย่ำอยู่กับที่แต่ในรัฐบาลของพรรคก้าวไกล พวกเราจะเข้าไปทุบโต๊ะเพื่อเชื่อมโยงระบบข้อมูลของหลายหน่วยงานที่กระจัดกระจายกันอยู่เพื่อรวมข้อมูลให้เหลือเพียงระบบเดียวให้ได้ ซึ่งจะนำไปสู่การต่อยอดให้นโยบายนี้เกิดขึ้นได้จริง ข้อ 2 ครับ โครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลโดยปกติเนี่ยเมื่อเราพูดถึงโครงสร้างพื้นฐานเราก็มักจะคิดถึงถนนคิดถึงทางด่วนหรือไม่ก็รถไฟความเร็วสูง แต่สำหรับพรรคก้าวไกลโครงสร้างพื้นฐานที่จะทำให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจของปัจจุบันคือโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูลซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กัน ความฝันของพรรคก้าวไกลคือการสร้างฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่รวบรวมข้อมูลทุกอย่างของภาครัฐและเอกชนจัดเก็บเอาไว้ในระบบฐานข้อมูลเดียวแล้วเปิดให้ทุกคนเนี่ยนำไปใช้ประโยชน์ต่อยอดทางเศรษฐกิจและสังคมได้ ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัยและการรักษาสิทธิข้อมูลส่วนบุคคล การทำให้เมกะโปรเจกต์ด้านข้อมูลนี้เกิดขึ้นให้ได้จำเป็นจะต้องมีการทำงานทั้งในแง่ของกฎหมายและก็แพลตฟอร์มอันเป็นภารกิจของพรรคก้าวไกลที่จะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้ ข้อที่3นะครับเปิดข้อมูลภาครัฐทั้งหมดให้เป็นรัฐเปิดเผย สิ่งที่เปิดได้ทันทีคือข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างทั้งหมดเนี่ยจะต้องออกมาในรูปแบบที่เข้าถึงและตรวจสอบได้นะครับเอกสารงบประมาณและทุกเอกสารราชการจะต้องเปลี่ยนจาก PDF ที่สแกนมาจากกระดาษให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถดึงออกมาประมวลผลรวมทั้งการประชุมต่างๆของหน่วยงานรัฐ จะต้องมีการไลฟ์สดการประชุมให้ประชาชนสามารถสืบค้นได้นี่คือสิ่งที่รัฐบาลก้าวไกลต้องการผลักดัน ข้อ 4 ครับการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์สิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลคนใหม่จะทำได้ทันทีคือการนั่งหัวโต๊ะแล้วก็เรียกคุยกับทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม ให้บังคับใช้การยืนยันตัวตนโดยใช้หลายปัจจัย ให้ทุกส่วนราชการที่เปิดช่องโซเชียลมีเดียต้องลงทะเบียนอีกชั้นหนึ่งซึ่ง จะแก้ปัญหาการที่เพจหน่วยงานของรัฐต่างๆเนี่ยถูกแฮ็กได้นะครับสิ่งนี้ทำได้เลยครับไม่ต้องรอจัดซื้อจัดจ้างไม่ต้องใช้งบประมาณเพจหน่วยงานไหนที่ไม่ทำตามมาตรฐานความปลอดภัยก็จะถูกระงับการใช้งานไปจนกว่าจะปฏิบัติตามมาตรฐาน ส่วนในระยะยาวเนี่ยนะครับ รัฐบาลพรรคก้าวไกลจะทำให้คลาวด์กลางภาครัฐเกิดขึ้นจริงเพื่อป้องกันระบบจากการถูกแฮ็กและผลักดันกฎหมาย Data Protection Act เพื่อปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนที่มีมาตรฐานมากขึ้น และก็ข้อ 5 ครับ ยุบศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและเลิกบทบาทในการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพทั้งหมด การบอกว่าอะไรจริงหรือไม่จริงเนี่ย ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐนะครับ หน้าที่ของรัฐคือการเปิดให้สังคมทุกภาคส่วนเข้ามาตรวจสอบเข้ามาถกเถียงแล้วก็นำเสนอชุดความจริงจากฝั่งของตนเอง โมเดลที่ดีก็เหมือนกับ Cofacts ของไต้หวันซึ่งเป็นศูนย์ที่ดำเนินการโดยองค์กรสื่อสมาคมสื่อและภาคประชาสังคม กระทรวงดิจิทัลภายใต้รัฐบาลพรรคก้าวไกลจะไม่ใช่กระทรวงที่มีหน้าที่บล็อกเว็บไซต์นะครับ แต่จะต้องเป็นกระทรวงที่เอื้อต่อสังคมที่ทำให้เกิดสิทธิและเสรีภาพ1ใน 45 กฎหมายที่พรรคก้าวไกลเสนอคือพรบคอมพิวเตอร์ ยกเลิกอำนาจรัฐในการปิดปากประชาชน หลายคนอาจจะคิดว่ากระทรวงที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนประเทศคือกระทรวงเกรด A++ หรือว่า A บวกบวกที่มีงบประมาณเยอะหรือมีอำนาจมากในการให้คุณให้โทษข้าราชการเท่านั้น แต่สำหรับพรรคก้าวไกลเนี่ยกระทรวงที่เป็นฟันเฟืองตัวแรกในการพลิกโฉมอนาคตของประเทศคือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ